สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมดงชมไพรชมนกชมไม้ชมหินชมผา วันนี้ไม่มีแสงแดด ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นหมากเล็กหมากน้อยครับ แล้วผมก็เห็นโพค้างคาว บอนไซโขดอีกต้นหนึ่งครับ โพค้างคาวบอนไซโขด หรือว่าบางคนเขาเรียกเสน่ห์นางพิมพ์ ช่วงนี้แต่ละต้นก็ใบจะไม่ค่อยสมบูรณ์ จะโดนแมลงโดนหนอน เจาะจนใบเว้าแหว่ง ใบจะมีลักษณะเหมือนคนกลางฝ่ามือ มีชะงอยเล็บครบทั้ง5เล็บ อันนี้เป็น ต้นไม้โขดโดยธรรมชาติครับ ชอบเกิดตามโขดหิน ส่วนนี้เป็นต้นชงโค ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ว่าคลิปเกี่ยวกับโพค้างคาวนี้ผมได้ลงเอาไว้เยอะแล้วครับ แต่ก็ไม่เคยซ้ำต้นนะครับ แต่ละต้นเขาก็จะมีลักษณะของโขดที่แตกต่างกันไป แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ใหญ่ขนาด2คนโอบ ทีนี้เมล็ดมาตกบนโขดหินเนี่ยก็เลยกลายเป็นไม้โขดไม้แคะ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับสำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรต้นไม้ป่าไม้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ